คอหวยจับตา รูปหล่อหลวงพ่อพยอม หน้าทะลุกระจกรถกระบะ บังเอิญมีเลข จากกรณีที่โลกออนไลน์ มีการแชร์ภาพจาก Facebook ป๊อปข่าวสั้น ได้โพสต์ภาพรถกระบะ มีรูปหล่อด้วยทองเหลืองของหลวงพ่อพยอม วัดเขาน้อย ตำบลท่าตะโก อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ที่บรรทุกอยู่หลังกระบะนิสสัน สีบรอนซ์เงิน หมายเลขทะเบียน 6964 อุทัยธานี เสียนพุ่งทะลุกระจกหลัง จนแตกเสียหาย และมองเห็นรูปหล่อโผล่เข้ามาเบาะหลัง ซึ่งภาพดังกล่าวทำเอาคอหวยฮือฮา เพราะในภาพบังเอิญมีตัวเลขอยู่คือ 699 และ 75215 โดยต่างหวังเอาเลขเด็ดดังกล่าว รวมถึงหมายเลขทะเบียนรถเพื่อไปเสี่ยงโชคในงวดที่ 1 สิงหาคม 2563 ซึ่งเป็นงวดที่จะถึงนี้ จากการเปิดเผยของนายสมเกียรติเทียนส้ม อายุ 49 ปี เปิดเผยว่าตนเองเป็นเจ้าของโรงหล่อเกียรติชนะ ได้นำรูปหล่อหลวงพ่อพยอมที่มีน้ำหนักกว่า 60 กิโลกรัม ขึ้นท้ายรถกระบะ เพื่อนำไปให้ช่างอีกคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี เจียชื่อที่ฐานออก เพราะว่าตนเองแกะมาไม่สวย หลังจากที่ช่างได้เจียชื่อออกเสร็จสิ้น จึงได้เดินทางกลับบ้าน เมื่อมาถึงช่วงถนนสายหาดทนงอุทัยธานี มีรถจักรยานยนต์ขับอยู่ข้างหน้า แล้วเลี้ยวกระชั้นชิด จนทำให้ตนเองต้องเบรกกระทันหัน จึงทำให้รูปหล่อหลวงพ่อหน้าล้มชนกระจกหลังรถแตก จนใบหน้าของรูปหล่อทะลุกระจกออกมา ตนเองได้ถ่ายรูปไว้ และไปโพสต์ใน Facebook เพื่อเป็นหลักฐานเท่านั้น โดยไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นใด